นี่บ้านใครเหรอพี่
บ้านเก่าพ่อกูเองอะ ตอนแรกมีคนซื้อไปทำร้านอาหาร แต่กูซื้อกลับมาละ ตอนที่กูซื้อมา กูอยากจะทุบทิ้งให้หมดเลยนะเว้ย กูไม่อยากเก็บมันไว้อะ มันทำให้กูคิดถึงพ่อ คิดถึงอดีตที่กูไม่อยากจำ แต่กูก็ทำมันไม่ได้เลยว่ะชาลี มันเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยรั้งกูไว้ ไม่ให้ไปข้างหน้า แต่กูว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่กูต้องทำอะไรสักอย่าง มึงว่ากูควรทำไงดีอะ
ถ้าผมบอกให้พี่ขายอะ พี่จะทำตามที่ผมบอกจริงปะ ทำอย่างที่พี่อยากทำแหละ ผมรู้ว่าพี่อะมีคำตอบอยู่ในใจตั้งแต่ก่อนพาผมมาแล้ว
ทำไม กูจะถามความคิดเห็นจากแฟนไม่ได้เลยเหรอ ฮะ ถามความคิดเห็นจากป๊าป๊าไม่ได้เลยเหรอ <laughs>
ผมพูดจริงๆนะพี่ ผมรู้ว่าพี่อะรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับพี่ และไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไงอะ ผมก็พร้อมอยู่ข้างพี่เสมอแหละ
อืมรู้แล้ว
บรรยากาศดีจัง เราเปิดคาเฟ่กันไหม
คาเฟ่เหรอ
ผมเห็นสมัยเนี้ยคนเขาชอบทำคาเฟ่ริมน้ำอ่ะ
ไหนมึงบอกให้กูคิดเองไง นี่มึงคิดเหมือนเป็นเจ้าของที่นะชาลี
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นนั่น
อะไร
พี่อย่าเพิ่งขยับพี่กลับไปก่อน
โอ้ยไม่ถ่ายรูปชาลี
โอ้ยขอรูปนึงดิ
ไม่เอา
ขอรูปนึง
ไม่ได้
รูปเดียวเอง
ไม่ให้สักรูป
นะครับหมามา
ไม่ต้องทำเป็นอ้อนเลยนะ
นะ
ไม่ให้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 
นะแค่รูปเดียวเอง
อ่าก็ได้ แต่ถ่ายด้วยกันนะ
ก็ได้
ไหม อะไร ชาลี อืม
จังที่ฉันได้เจอเธอ คนเดียวที่ทำให้ได้เจอ ความสวยงามที่เคยต้องการ ที่ฉันไม่เคยได้เจอใคร ดีใจที่วันนี้ฉันมีเธอ เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลย เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอ ฉันได้เจอกับฉันคนใหม่ Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hold on together. Let's go, let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go, let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.